2568 นะคะ โดยในวันนี้ดิฉันนางสาวนริศราสาคุณและนายพงพิษพรพนัสศรีนิติกรจากกลุ่มงานอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สินกองนิติการนะคะ จะมาพูดคุยตอบคำถามปัญหาด้านแรงงานในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เราได้รวบรวมคำถามมาจากหลากหลายช่องทางการให้บริการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ทาง Facebook กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมถึงทาง LINE Official Account DLPW Connect ค่ะ
ครับคำถามที่เราได้รวบรวมมา พูดคุยเพื่อให้ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทาง Live สดในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการลากิจ เวลาพัก เงินค่าบริการหรือ Service Charge การเกษียณอายุ การทำข้อสัญญาห้ามลูกจ้างทำงานกับคู่แข่งทางการค้า และการรักษาความลับทางการค้าของนายจ้างครับ
ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณพงษ์พิษเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าค่ะคำถามนะคะบริษัทกำหนดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานไว้ว่า
ครับ
ลูกจ้างทดลองงานไม่มีสิทธิ์ลากิจ ได้จนกว่าจะผ่านการทดลองงานข้อบังคับนี้สามารถใช้บังคับได้หรือไม่อย่างไรคะ
ครับ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 นะครับ มาตรา 34 เนี่ยกำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน
ค่ะ
นะครับ และให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลากิจ เท่ากับค่าจ้าง ในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ปีหนึ่งต้องไม่เกิน 3 วันทำงานนะครับ ตามมาตรา 57/1 สรุปสั้นๆก็คือลูกจ้างเนี่ย
ค่ะ
นายจ้างเนี่ยต้องให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจไม่น้อยกว่า 3 วันนะครับ โดยใน 3 วันเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างนะครับ แต่ถ้านายจ้างนะครับไปกำหนดในข้อบังคับว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจมากกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเป็นคุณกับลูกจ้าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งการลากิจธุระจำเป็นเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยกำหนดสิทธิ์ ให้ลูกจ้างทุกประเภทนะครับมีสิทธิ์ลากิจได้อย่างเสมอภาคกันแม้จะเป็นลูกจ้างทดลองงานนะครับลูกจ้างรายเดือนรายวัน ลูกจ้างตามผลงานก็ย่อมได้รับความคุ้มครองตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเท่าเทียมกันนะครับดังนั้นเนี่ย หากข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานนะครับระเบียบหรือสัญญาจ้างของนายจ้างกำหนดว่าลูกจ้าง ที่อยู่ระหว่างการทดลองงานไม่มีสิทธิ์ลา กิจธุระจำเป็นเนี่ย และไม่ได้รับค่าจ้างนะครับแน่นอนครับว่าขัดต่อพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยนะครับเมื่อขัดต่อกฎหมายแล้วเนี่ยจึงเป็นโมฆะไม่สามารถใช้บังคับได้ครับ
โอเคค่ะ ก็คือไม่สามารถใช้บังคับได้นั่นเองนะคะคำถามต่อไปนะคะยังเป็นเรื่องของการลากิจนะคะซึ่งได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 นะคะ มาตรา 34 กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ ปีละไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน ซึ่งการลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นนั้น ไม่ได้มีนิยามกำหนดไว้โดยเฉพาะเจาะจงนะคะแต่ก็พอจะพิจารณาได้ว่าการลากิจหมายถึง
ครับ
กรณีที่ลูกจ้างมีกิจธุระอันจำเป็นต้องดำเนินการด้วยตนเอง
อืม
เช่น การทำบัตรประจำตัวประชาชน ทำใบอนุญาตขับรถ จดทะเบียนสมรส ลาอุปสมบท ลาปฏิบัติธรรมทางศาสนาเป็นต้นนะคะ หรือลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นของครอบครัวเช่น
อืม
จัดการงานศพของบุคคลในครอบครัว จัดการงานสมรสเป็นต้นนะคะ คำถามถามว่าบริษัทสามารถกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น ในระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานได้หรือไม่ เช่น ต้องยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน ต้องแสดงหลักฐานประกอบการลางานเป็นต้นค่ะ
ครับสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขการลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นหรือการลากิจเนี่ย ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานก็ไม่ได้กำหนดในเรื่องดังกล่าวเอาไว้นะครับจึงต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างนะครับตามที่นายจ้างกำหนด นะครับดังนั้นเนี่ยนายจ้างนะครับอาจกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการลาได้ตามความเหมาะสมนะครับอย่างเช่น ต้องแจ้งการลาล่วงหน้า อาจจะ3วัน5วันนะครับหรือเว้นแต่ว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับไม่สามารถแจ้งลาได้ก่อนนะครับก็อาจจะพิจารณาเป็นรายกรณีไปนะครับหรืออาจจะกำหนดให้ลูกจ้างเนี่ยต้องแสดงหลักฐานประกอบการลาอย่างเช่นถ้าไปทำบัตร ประชาชนติดต่อหน่วยงานราชการเนี่ยก็อาจจะให้เอาบัตรมาดูด้วยว่ามันมีการทำจริงไหมหรือแสดงบัตรคิวอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอ นะครับ เมื่อนายจ้างนะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการลาไว้ในข้อบังคับแล้วเนี่ย การลางานที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือ ไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับหรือเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยลูกจ้างก็อาจจะถือว่าเป็นความผิดทางวินัยนะครับนายจ้างก็อาจลงโทษตามระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานได้นะครับโดย ในเรื่องของระเบียบข้อบังคับเนี่ยก็ต้องเหมาะสมและเป็นธรรมด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานด้วย
ใช่ครับต้องไม่ขัดกฎหมายครับ
ใช่ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ถามว่านายจ้างประกอบกิจการผลิตกระจกนะคะกำหนดให้ลูกจ้างทำงานเป็นกะหรือทำงานเป็นช่วงเวลา โดยลูกจ้างซึ่งทำงานแผนกตัดกระจกจะทำงาน 50 นาทีพัก 20 นาที
อืม
ทำสลับกันเช่นนี้จนกว่าจะครบกำหนดเวลาทำงานนะคะ รวมเวลาพักแล้ว 60 นาที การจัดเวลาพักเช่นนี้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานหรือไม่คะคุณพงษ์พิษ
ครับ ตามมาตรา 27 วรรคหนึ่งนะครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เวลาพักไว้นะครับ คือกำหนดให้นายจ้างเนี่ย จัดให้ลูกจ้างมีเวลาพักระหว่างการทำงานวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง หลังจากที่ลูกจ้างทำงานมาแล้วไม่เกิน 5 ชั่วโมงติดต่อกัน นะครับนายจ้างและลูกจ้างอาจตกลงกันล่วงหน้าให้มีเวลาพักครั้งหนึ่งน้อยกว่า 1 ชั่วโมงได้ แต่เมื่อรวมกันแล้ว วันหนึ่งต้องไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ การกำหนดเวลาพักนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดทำงานชั่วครู่นะครับ เพื่อ ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรืออาจจะ ได้มีเวลาไปทำกิจส่วนตัวนะครับ แต่ว่าในบางลักษณะงานเนี่ย ก็อาจไม่สามารถที่จะจัดให้ลูกจ้างหยุดพักครั้งเดียว 1 ชั่วโมงได้นะครับ กฎหมายจึงกำหนดในเชิงยืดหยุ่นครับว่านายจ้างเนี่ยอาจตกลง จัดเวลาพักให้ลูกจ้างเป็นช่วงๆได้นะครับ แต่รวมกันแล้วก็วันหนึ่งต้องไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
และเมื่อพิจารณา การทำงาน ตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยลูกจ้างในแผนกตัดกระจกใช่ไหมครับ ต้องทำงานเป็นกะ ใช่ไหมครับ จะใช้เวลาตัดกระจกเป็นรอบๆ
ค่ะ
แล้วหยุดพักก็รอ
เครื่องจักร
ส่งใหม่รอบใหม่ส่งเข้ามานะครับทำแบบนี้สลับกันจนกว่าจะออกจากกะ ลักษณะจึงไม่สามารถที่จะแบบ ให้ลูกจ้างได้หยุดพักครั้งเดียว 1 ชั่วโมงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เสียหายกับงานและลูกจ้างก็ได้หยุดพักตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ การที่นายจ้างเนี่ยกำหนดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานนะครับ โดยให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดพักระหว่างการทำงานเป็นช่วงๆ โดยรวมเวลาพักระหว่างการทำงาน กะหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 27 วรรค 1 ครับ
โอเคนะคะแล้วเงินค่าบริการหรือ Service Charge อะค่ะถือเป็นค่าจ้างหรือไม่คะ
ครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 นะครับ ก็ได้นิยามความหมายของคำว่าค่าจ้างไว้ในมาตรา 5 นะครับ ซึ่งค่าจ้างเนี่ยหมายความว่าเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันจ่ายเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามสัญญาจ้าง สำหรับระยะเวลาการทำงานปกติเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ หรือระยะเวลาอื่น หรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานที่ลูกจ้างทำได้ในเวลาทำงานปกติของวันทำงาน และให้หมายความรวมถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างในวันหยุดและวันลาที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน แต่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย จากนิยามความหมายตามมาตรานี้นะครับ เงินค่าบริการหรือ Service Charge เนี่ยอาจเป็นค่าจ้างหรือไม่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการจ่าย นะครับ หากค่าบริการนะครับหรือ Service Charge เนี่ยเป็นกรณีที่นายจ้างเนี่ยเรียกเก็บจาก ผู้มาใช้บริการหรือลูกค้านะครับนำมาแบ่ง เฉลี่ยให้ลูกจ้างเนี่ยในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับมีการประกัน Service Charge ขั้นต่ำที่ลูกจ้างจะได้รับ ในแต่ละเดือนเนี่ย หาก สมมุติว่ามีการแบ่งจ่ายแล้วน้อยกว่าการประกัน ที่นายจ้างประกันไว้เนี่ยนายจ้างก็จะออกส่วนที่ขาดให้ครบนะครับค่าบริการหรือ Service Charge ในลักษณะนี้ นะครับ ก็จะไม่ใช่เงินที่เฉพาะที่เรียกเก็บจากผู้มาใช้บริการเท่านั้นละนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีเงินที่นายจ้างเป็นผู้จ่ายนะครับโดยมีจำนวนขั้นต่ำที่แน่นอนและจ่ายเป็นประจำทุกเดือน หากมีเงื่อนไขในการจ่ายในลักษณะนี้เนี่ยค่าบริการหรือ Service Charge ก็จะถือเป็นค่าจ้าง นะครับ แต่ถ้าการจ่าย Service Charge นะครับเกิดจากการที่นายจ้างเรียกเก็บจากผู้มาใช้บริการแล้วนำมาเฉลี่ยให้แก่ลูกจ้างในแต่ละเดือนนะครับโดยไม่ได้มองว่า จะได้รับมากน้อยเท่าใดนะครับขึ้นอยู่กับ ลูกค้าเป็นสำคัญ โดยไม่มีการประกันขั้นต่ำต่อเดือนให้นะครับเงินค่าบริการดังกล่าวเนี่ยก็จะไม่ใช่เงินที่นายจ้างจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานของลูกจ้างละ นะครับค่าบริการหรือ Service Charge ที่จ่ายในลักษณะแบบหลังเนี่ยก็จะไม่ใช่ค่าจ้างตามมาตรา 5 นะครับผม
ก็คืออยู่ที่กรณีการและเงื่อนไขการจ่าย
ใช่ครับต้องพิจารณาเป็นกรณีไป
ค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่านอกจากเงินเดือนแล้วค่าตอบแทนในการทำงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นเช่นค่าครองชีพเบี้ยเลี้ยงค่าคอมมิชชั่นหรือเงินประจำตำแหน่งหรือเงินอะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นการตอบแทนการทำงานนะคะหากมีลักษณะเป็นค่าจ้างตามพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานตามความหมายของคำว่าค่าจ้าง
ครับ
ที่ได้กล่าวไปแล้วจะต้องนำค่าตอบแทนเหล่านั้นไปรวมกับเงินเดือนอันเป็นค่าจ้างหลักและใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินต่างๆที่นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายให้กับลูกจ้างตามกฎหมายด้วยนะคะเช่นค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดค่าชดเชยเป็นต้นค่ะ คำถามต่อไปนะคะจะเกี่ยวกับการเกษียณอายุ
ครับ
ถามว่าบริษัทกำหนดข้อบังคับให้ลูกจ้างเกษียณเมื่ออายุครบ 60 ปีนะคะ แต่กำหนดเงื่อนไขไว้นิดนึงนี่ว่า สามารถให้ลูกจ้างเกษียณอายุได้เมื่อสิ้นปี ของ
ปฏิทิน
สิ้นปีปฏิทินของปีที่เกษียณอายุค่ะ
ครับ
ลูกจ้างจะ กรณีลูกจ้างจะขอเกษียณอายุเมื่อมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์สามารถทำได้หรือไม่อย่างไรคะ
ครับ ในเรื่องของการเกษียณอายุนะครับจะกำหนดไว้ในมาตรา 118/1
ค่ะ
นะครับกำหนดว่าการเกษียณอายุตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันหรือตามที่นายจ้างกำหนดไว้ให้ถือเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา 118 วรรค 2 นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้มีการตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้หรือมีการตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกินกว่า 60 ปีนะครับให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์แสดงเจตนาเกษียณอายุได้โดยให้แสดงเจตนาต่อนายจ้างและให้มีผลเมื่อครบ 30 วันนับแต่วันแสดงเจตนานะครับและให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่เกษียณอายุนั้นตามมาตรา 118 วรรค 1นะครับหรือตามอายุงานของเขานั่นแหละนะครับ ดังนั้นนะครับ หากบริษัทเนี่ยมีการกำหนดอายุเกษียณไว้ที่ 60 ปีและให้ลูกจ้างเกษียณอายุได้ณวันสิ้นปี ของอายุเกษียณของลูกจ้างก็คือสิ้นปีปฏิทินนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยถือว่าบริษัทเนี่ยได้กำหนดการเกษียณอายุของลูกจ้างไว้ตามมาตรา
ปฏิทินใช่
118/1 วรรค 1 แล้วนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะกำหนดการเกษียณอายุของลูกจ้างตามปีปฏิทินก็ได้นะครับแม้ลูกจ้างจะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ก่อนถึงวันสิ้นปีปฏิทินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างผู้นั้นก็ไม่อาจที่จะใช้สิทธิ์ เกษียณอายุตามมาตรา 118/1 วรรค 2 ได้นะครับเพราะไม่ใช่กรณีที่นายจ้างไม่ได้กำหนดการเกษียณอายุ หรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกินกว่า 60 ปี นะครับ
ค่ะ ในกรณีที่ลูกจ้างรายนั้นเกษียณอายุแล้วบริษัทมีความประสงค์จะจ้างพนักงาน คนนั้นต่อค่ะ
ครับ
บริษัทจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างคะ
หากบริษัทจะจ้างลูกจ้างคนนั้นเนี่ยต่อหลังจากเกษียณโดยทำสัญญาจ้างขึ้นใหม่
ค่ะ
ก็บริษัทก็ควรที่จะ จ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่เกษียณอายุรายงานอายุรายนั้นก่อนนะครับตามอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับคือตามมาตรา 118 ก่อนที่จะทำสัญญาจ้างฉบับใหม่นะครับซึ่งการทำสัญญาจ้างฉบับใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะทำความตกลงในสัญญาจ้างนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขการทำงานระยะเวลา
ว่ายุ ค่ะ
รวมถึงการระงับของสัญญาจ้างที่แตกต่างไปจากเดิมได้ นะครับแต่ความตกลงนั้นเนี่ยต้องไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 และพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พ.ศ. 2518 นะครับเพราะบางทีเนี่ยลูกจ้างคนนี้เขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญอาจจะต้องการที่จะจ้างต่อเพื่อให้เขาสอนงาน สร้าง คนกลุ่มใหม่ขึ้นมาแทนก็อาจจะ ลดเวลาทำงานลงจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ควรจะจ่ายก่อนนะครับแต่ถ้า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ
แนะนำ
ตกลงกันปฏิบัติตามสัญญาจ้างเดิมต่อไปนะครับคือนายจ้างเนี่ยก็ไม่ได้ให้ลูกจ้างเกษียณ
ค่ะ
นะครับตัวลูกจ้างเองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรสามารถที่จะทำงานต่อได้เนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าขัดต่อกฎหมายนะครับเพราะว่า อายุงานของลูกจ้างเนี่ยก็ยังคงนับต่อเนื่องนะครับหาก ต่อไปเนี่ยลูกจ้างใช้สิทธิ์เกษียณนะครับหรือถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้กระทำความผิด ตามมาตรา 119 แล้วเนี่ย ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยตามอายุงานอยู่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะดิฉันก็สามารถสรุปอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะคุณพงษ์พิษว่ามีแบ่งได้เป็น2กรณีเนาะก็คือ1กรณีนี้ก็คือนายจ้างจะจ่ายค่า
ครับ
ชดเชยเกษียณอายุให้ลูกจ้างก่อนแล้วค่อยทำสัญญาจ้างใหม่ก็ได้ไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็
ชดเชย ครับ ครับ
ลูกจะทำเกษียณอายุเมื่อไม่ต้องการจ้างลูกจ้างคนนี้อีก
ครับก็คือ
แล้วก็ตามนับอายุงานต่อไป
ใช่ปล่อยระยะเวลาไป
ก็สามารถทำได้ไม่ขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนาะ
ครับ
ค่ะคำถามต่อมานะคะถ้าสัญญาจ้างฉบับที่ทำขึ้นใหม่นั้นสิ้นสุดลง โอเค โดยที่นายจ้างไม่ได้ต่อสัญญาและไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานต่อไปย่อมถือเป็นการเลิกจ้างถูกไหมคะถ้าลูกจ้างรายนั้นทำงานติดต่อกันครบ120วันขึ้นไปสิทธิในการได้รับค่าชดเชยของลูกจ้างก็จะเกิดอีกครั้งใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับเพราะว่า กรณีที่เกษียณอายุ จ่ายค่าชดเชยไปแล้วแล้วทำสัญญาจ้างกันใหม่เนี่ยก็คือเหมือนนิติสัมพันธ์เดิมเนี่ยมันสิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่การเกษียณอายุเพราะการเกษียณอายุถือเป็นการเลิกจ้างนะครับทีนี้ พอเกษียณแล้วทำสัญญาจ้างกันใหม่เนี่ยก็เป็นการเริ่มนิติสัมพันธ์กันใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าทำงานไปเรื่อยๆนะครับอาจจะกำหนดระยะเวลาไว้1ปีอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาแล้วสิ้นสุดลงไม่ได้ต่อก็เข้าข่ายเป็นการเลิกจ้าง
ค่ะ อืม
นะครับทำให้ความสัมพันธ์ตามสัญญาจ้างที่ทำขึ้นใหม่เนี่ยก็สิ้นสุดลงอีกนะครับ ไม่มีนิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างกันอีกต่อไป
ค่ะ
นะครับถ้าทำงานครบ ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดก็คืออย่างน้อยเนี่ยติดต่อกัน120วัน
120 ขึ้นไป
ใช่สิทธิค่าชดเชยก็จะเกิดขึ้นนะครับก็ลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ในค่าชดเชยนั้นตามอายุงาน
ใหม่
นะครับผมใช่ครับ
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะเกี่ยวกับการทำสัญญาห้ามลูกจ้างทำงานกับคู่แข่งทางการค้าและการรักษาความลับทางการค้าของนายจ้างนะคะ จากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน มาตรา11มาตรา14/1ค่ะบัญญัติไว้ว่าสัญญาจ้างระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบ หรือคำสั่งของนายจ้างที่กำหนดให้นายจ้างได้เปรียบลูกจ้างเกินสมควร ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้สัญญาจ้างข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งนั้นมีผลใช้บังคับเพียงเท่าที่เป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณี
ครับ
จากบทบัญญัติดังกล่าวนะคะมีประเด็นถามว่าถ้านายจ้างจะทำข้อสัญญาหรือข้อตกลงว่าหลังจากเลิกจ้างไปแล้วค่ะ ห้ามมิให้ลูกจ้างเปิดเผยความลับทางการค้าหรือนำข้อมูลความลับทางการค้าไปประกอบการค้าแข่งกับนายจ้างหรือไปทำงานกับคู่แข่งของนายจ้างค่ะเช่นนี้สามารถจะกำหนดไว้ได้หรือไม่คะ
ครับ บทบัญญัติมาตรา 14/1 ที่คุณนริศรากล่าวมาเนี่ยกำหนดขึ้นเพื่อคุ้มครองให้เกิดความเป็นธรรมไม่ให้ลูกจ้างถูกเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปนะครับโดยศาลเนี่ยมีอำนาจตรวจสอบความเป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณีของสัญญาจ้างได้นะครับรวมถึงข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบคำสั่งของนายจ้างนะครับ สำหรับคำถามที่ว่านายจ้างจะทำสัญญาหรือข้อตกลงว่าหลังจากเลิกจ้างไปแล้วห้ามไม่ให้ลูกจ้างเนี่ยเปิดเผยความลับทางการค้าหรือนำข้อมูลความลับทางการค้าไปประกอบการค้าแข่งกับนายจ้าง หรือไปทำงานกับคู่แข่งของนายจ้างได้หรือไม่นั้นเนี่ยครับ ก็จะต้อง พิจารณาในรายละเอียดของสัญญานะครับก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในแต่ละกรณีไปนะครับแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยลักษณะของข้อตกลงต้องไม่เป็นการตัดการประกอบอาชีพของลูกจ้างเสียทั้งหมดนะครับเพียงแต่เป็นการห้ามประกอบอาชีพ บางอย่างที่มีลักษณะเป็นการแข่งขันกับนายจ้างเดิม นะครับเพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นสัญญาต่างตอบแทนที่รักษาสิทธิประโยชน์ของคู่กรณี ที่เป็นไปโดยชอบในเชิงของการประกอบธุรกิจ หากไม่เป็นการปิดทางทำมาหาได้ของฝ่ายใดโดยเด็ดขาดจนไม่อาจจะดำรงอยู่ได้แล้วเนี่ยก็ย่อมไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับไม่ตกเป็นโมฆะนะครับข้อตกลงนี้ สามารถที่จะใช้บังคับได้และมีผลผูกพันคู่กรณีทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะหวังว่าจะเป็นความรู้กับท่านผู้ชมนะคะ และนี่คือคำถามข้อสงสัยด้านแรงงานส่วนหนึ่งที่มีการสอบถามเข้ามานะคะ โดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านทาง Live สดอยู่ในขณะนี้นะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แล้วพบกันใหม่ใน Live สดครั้งหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณพงษ์พิษต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ